สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยครับ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ หลายคนก็ที่อยู่ในกรุงเทพเนาะคงไปเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมเองก็เช่นกัน หลังจากนั้นครับเรามีภารกิจกันต่อกับ DGR2022 หรือ Distinguished Gentleman Ride ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะเพราะรู้สึกว่าโควิดเนี่ยทำให้ขบวนการขี่ตรงนี้ฮะหายไป สอง ปีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่างาน ดี จี อาร์ เนี่ยคืออะไรก็คืองานสุภาพบุรุษ ขี่มอไซค์นะครับ เพื่อที่จะระดมทุนไปให้กับมูลนิธิโมเวมเบอร์ใช้สำหรับ รณรงค์แล้วก็เอางบตรงนี้ครับที่บริจาคกันอ่ะไปให้กับมูลนิธิที่ดูแลรักษาในเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากให้กับผู้ชายนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงหลายคนมาก็ใส่สูทเหมือนผู้ชายด้วยเลยครับในวันนี้ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นน่าสนใจมากเนาะคือหลักๆอ่ะผมอยากจะพามาดูบรรยากาศดีกว่าครับ เพราะว่าจากตอนนี้ประเมินด้วยสายตาผมอะรถมอเตอร์ไซค์มากันทุกประเภทเลยนะ ตั้งแต่แบบอย่างส่วนใหญ่ที่เป็นแม่งานก็พวก Triumph อะไรพวกนี้นะรถสปอร์ตก็มาแนวสกูตเตอร์ก็มาหมดครับ นับนับด้วยสายตาเนี่ยผมบอกตรงผมนับไม่ถูกแต่น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คันก็เลย เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกคนมารับชมบรรยากาศกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่า route ของเขาอ่ะจะขี่ตั้งแต่นี่ครับ Triumph พระรามห้า เข้าไปในเมืองก็คือถนนราชดำเนินครับผมแล้วก็จะวนกลับมานะครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้ทยอยออกแล้วนะคะจุดที่สามนะคะ ตอนนี้เคลื่อนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขยับตามๆกันมาได้เลยนะคะพี่พี่ โชคดีนะคะพี่โชคดี
ครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับทางพี่ซิน Triumph Thailand ครับอยากจะให้ทางพี่ซินนะครับช่วยพูดถึงกิจกรรมภาพรวม DGR2022 ในปีนี้หน่อยฮะเนื่องจากทาง Global ครับผมทาง Triumph เราก็ถือเป็นสปอนเซอร์หลักครับ
ครับก็ปีนี้นะครับเราตื่นเต้นนะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีงาน DGR ในปีนี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปประมาณ สอง ปีนะครับเนื่องจากโควิดเนาะนะครับปีนี้เนี่ย feedback ของงานเนี่ยดีมากนะครับลูกค้าให้ความสนใจนะครับในการเข้ามาร่วมกันนะครับในการกิจกรรมของ DGR นะครับซึ่งทาง Triumph เองเนี่ยก็เป็น global sponsor นะครับที่จะระดมทุนนะครับเพื่อสนับสนุนการวิจัยนะครับของลูกหมากแล้วก็สุขภาพจิตของผู้ชายนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเราขี่กันนะครับทั่วโลกนะครับในวันเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เองนะครับเราก็ขี่กัน ทั่วประเทศไทยนะครับพร้อมๆกันในวันนี้เช่นกันนะครับสำหรับปีนี้นะครับในกรุงเทพเองนะครับ ได้รับเกียรติจากโชว์รูมพระรามห้านะครับในการเป็นเจ้าภาพในกรุงเทพนะครับ โอเคครับสำหรับปีนี้นะครับหลังจากห่างหายกันไป สอง ปีนะครับลูกค้าที่ขี่คลาสสิกเข้ามาร่วมงานในปีนี้นะครับหลายร้อยคันมากนะครับถ้าเกิดท่านดูจากภาพนะครับจะมีหลาย ๆ แบรนด์นะครับที่เข้ามาร่วมในงานนะครับรวมถึง Triumph เองที่เป็น main sponsor หลัก
โอเคได้ครับขอบคุณพี่มากนะครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เก่งนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของทั้งฝั่ง Triumph พระรามห้าที่เราอยู่กันนะตอนนี้แล้วก็ Triumph Central Bangkok ครับต้องบอกว่า ในงานปีนี้ ดีจีอาร์
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ครับทาง Triumph พระรามห้าแล้วก็ Central Bangkok ของเราได้เป็นแม่งานในการจัด
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับพี่เก่ง
ครับก็เป็นปีแรกเนาะที่เราได้มาขับขี่กันนะครับในกรุงเทพนะครับ
ครับผม
ก็ตอนเนี้ยของทั้งสองศูนย์ก็จะเป็นแม่งานในการจัดในเขตของกรุงเทพทั้งหมด ก็ถือว่าเราไม่ได้จัดตัวเนี้ยมาสองปีแล้ว
สองปี
นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของโควิดต่างๆ ตอนนี้ก็เอ่อลูกค้าที่ลงทะเบียนเข้ามาก็อยู่จริงๆอ่ะในเอกสารอยู่ประมาณสี่ร้อยคัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะประมาณห้าถึงหกร้อยใช่
อืม มี walk in ด้วยเนาะ ผมว่าน่าจะเกินห้าร้อย
น่าจะเกินห้าร้อยคันนะครับก็ถือว่า
ได้รับการตอบรับดีมาก
ถือว่าตอนนี้ก็คนอัดอั้นนะเนาะอยากขี่มอเตอร์ไซค์กันนะครับ ก็ตอนนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในการเอ่อรวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆ เรื่องของเอ่อในมูลนิธิ Movember ด้วยนะครับ ที่เราได้เอ่อบริจาคนะครับในส่วนของรณรงค์ในส่วนของเอ่อมะเร็งต่อมลูกหมากของในชายนะครับ แล้วก็ในส่วนของสุขภาพจิตต่างๆของชายนะครับวันนี้ก็ถือว่าคนมาร่วมงานเยอะนะครับมาร่วมงานเยอะ อันนี้คุณพลได้ขี่จอยด้วยเนาะ
อ๋อจอยครับเพราะว่าตอนท้ายนี่ผมก็พยายามปิดขบวนแล้วก็มีเก็บนู่นเก็บนี่วนอยู่แถวตรง
ครับ
โซนลาดดำเนินนับสองสามรอบเพราะเขาจะมีกลุ่มที่แบบ separate แยกย่อยๆนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นโหกลุ่มใหญ่มากน่าจะขี่ลำบาก
ใช่เพราะว่าค่อนข้างค่อนข้างเยอะเพราะจริงๆที่เราได้จอยกันหลายปีก่อนเนาะส่วนมากได้ขี่กันในเมือง
ใช่ครับ
จริงๆแล้ว
ใช่
ของ Triumph เองหรือว่าในโมโตกรุ๊ปเองเราอยากจะให้เป็นไฮไลท์ของกรุงเทพอย่างเช่นวัดพระแก้ว
อืมครับผม
อย่างเช่นศาลาว่าการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราได้วนไปในราชดำเนินต่างๆ ให้ให้ชาวโลกก็ได้เห็นกันเนาะเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จะเห็นว่าเอ้ยเนี่ยเมืองไทยสวยนะ เนาะ
ดีครับเป็น route ที่น่าสนใจเพราะว่าผมคุ้นๆว่าผมเคยขี่ตอนที่จัดแถวในเมืองเอ็มโพเรียมอะไรพวกนั้นมันจะค่อนข้างใช่มันจะโซนมันจะแน่นรถติดนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอรถเยอะๆจะลำบากมากเลยซึ่งพอเราจัดในพื้นที่ของเรานะครับก็ผมว่าโอเคแหละจอดรถได้แบบกว้างขวางสบายแล้วเวลาขี่มันไม่ค่อยเจอไฟแดงคน
เทอร์มินอลเอ็มโพเรียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขวางครับ ใช่เราพยายามวาง route เนาะให้มันให้มันผ่านไฟแดงไปแล้วก็ตรงไหนเราหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไม่ให้คนอื่นเขารถติดเนาะ
ขี่พวกเนี้ย ครับ อ่าใช่ครับก็ก็เลยเป็น
เออ
route ที่ผมว่าดีนะแล้วสำหรับคนขี่ที่ enjoy riding ด้วย route ประมาณนี้กำลังไม่ไกลไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ต้องแบบรถติดมากอะไรเงี้ย
ครับ ใช่เรื่องสำคัญเราไม่ได้แบ่งเราไม่ได้แบ่งแยกค่ายเนาะทุกค่ายจอยได้หมดนะครับ
อ่าใช่เลยครับมาหมดเลยดีนะครับ
ค่ายจอยได้หมดทุกกลุ่มครับผม
ใช่ครับไงก็ขอบคุณพี่เก่งมากนะครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเคครับก็หลังจากที่เราขี่วนเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะกลับมาที่ <coughs> เสียงจะดังนิดนึงครับ กลับมาที่ลานครับของทางโมโตพระรามห้ากันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมี meeting ปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ จอดรถนั่งคุยกันสังสรรค์แล้วก็มีอาหารให้กินโซนนู้นถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าทางผู้ใหญ่ของโมโตกรุ๊ปเนี่ยเขาอยากจะจัดในเรื่องของคอนเสิร์ตให้ด้วย แต่ว่า ทางเขตอำเภอของที่เนี่ยครับเขาไม่ให้จัดเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเลือกตั้งไงโอ้โหน่าเสียดายจริงครับก็ว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวทาง โมโตกรุ๊ปครับในนามของ Triumph พระรามห้าแล้วก็ Triumph Central Bangkok เนี่ยก็จะได้เป็นแม่งานในการจัด DGR ครั้งต่อๆไปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าใครสนใจก็รอติดตามกันได้เลยครับ ปีหน้าถ้าเปิดลงทะเบียนก็ไว้มาจอยกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับกับงาน DGR สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทาง Triumph พระรามห้า แล้วก็ Central Bangkok ได้เป็นผู้จัดในปีนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยโอ้โหคือ คนมาร่วมงานนะครับ <laughs> มากกว่า ห้าร้อย คันเยอะแยะไปหมดเลยครับเอาว่าถ้าเกิดใครสนใจกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็รอปีหน้าเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมพลก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมกันครับยังไงฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเรารวมไปถึง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just you don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You Should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.